Action!
หนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับให้การเดินทางของชีวิตเนี่ยอาจจะราบรื่นมากขึ้น การรู้จักว่าการใช้กำลังใจเพื่อการปลุกปลอบให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยมันมหาศาลนะครับบางคนทำไม่ได้ แต่หนังเรื่องนี้เขาทำได้ ชีวิตผู้ใหญ่เขาทำได้
ชีวิตของผมมันโลดโผน หลายเรื่องหลายราว นะฮะก็ยังยอมรับว่าเราสำเร็จมา10 กว่าปีกันในอาชีพใหม่ที่ผมสำเร็จผมอยากจะถ่ายทอดอยู่เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนได้เห็นว่าถึงคุณจะสู้ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณเขาเรียกว่าไม่มีรูปแบบในการสู้ หรือไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคุณก็สำเร็จในชีวิตยาก
ข้อคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่าหลักใหญ่ข้อหนึ่งแหละที่ทุกคนน่าจะได้รับสื่อสาร คำสื่อสารนี้เหมือนกันก็คือเรื่องของความคิดที่แค่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนความคิดชีวิตมันก็จะเปลี่ยนได้เลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักอย่างหนึ่งที่เอ๊ะเมื่อกี้ก็คิดในใจว่าเฮ้ยมีอยู่จริงเหรอที่ว่า จะขอไปซักผ้าบ้านของคุณใหญ่อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกอ่านบทก็เฮ้ยเป็นไปได้เหรอที่ว่า เหมือนกับว่าเป็นการจีบกันที่แปลกมากแล้วก็ลงเอยกันไวมาก
ฉากคาเฟ่เนี่ยโดยในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเรารู้สึกมันสนุก เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแบบเป็นพี่ๆที่ตลกทั้งนั้นเลย แล้วก็จังหวะ comedy เขาคมทุกคน เวลาที่เราจะไปเล่นกับนักแสดงแบบนี้เราจะรู้สึกว่ามันไหลตามกันไปแล้วมันจะสนุก